สวัสดีค่ะ มิ้นนะคะ นางสาวสุพัตรามูลสวัสดิ์ค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการค่ะ
พีมครับนายวัชรากรศรีสุข นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมสวนนะคะพุทราที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอพนัสนิคมนะคะ
พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยครับผม อ่ะวันนี้นะครับ ผมจะพามาดูสวนพุทราที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอพนัสนิคมก็คือสวนทรายเงิน เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะพาพาทุกท่านไปรู้จักกับเจ้าของสวนแล้วก็ผู้ดูแลสวนว่าเขามีประวัติของสวนเป็นยังไงการจัดการดูแลเป็นยังไงอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ผมเล้งครับที่สวนสวนพุทราทรายเงิน
ครับผม สวัสดีครับ ชื่อป๊อปครับผม สวนทรายเงินครับผม
ครับ ต่อไปนะครับก็อยากรู้ว่าทำไมคุณลุงเล้งเนี่ยถึงเลือกที่จะปลูกพุทรา
พอได้ไปเที่ยวสวนแล้วชิมพุทราแล้วเป็นพุทราที่หวานมากกับ แต่กรอบมาก เลย เอามาลองปลูกดู พอไปชิมสวนเขาไปเที่ยวสวนเขาเนี่ยสี่สามสี่เที่ยวชิมแล้วว่าเออรสชาติดี
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เราได้เลือกเอาพุทรามาลองทดลองปลูกในสวนของเรานี่ใช่ไหมครับ
ใช่ อ่า อ่า
ค่ะ พันธุ์ที่คุณลุงปลูกอะค่ะ เป็นพันธุ์อะไรคะ
คือพันธุ์ไต้หวันน้ำเป็นน้ำอ้อยของไต้หวัน
อ๋อ แล้วคุณลุงไปเอาพันธุ์มาจากที่ไหนคะ
จังหวัดพิจิตร
แล้วนอกจากปลูกปลูกพุทราค่ะ คุณลุงอะ มีปลูกอะไรอีกบ้างคะ
มีฝรั่งโยธยาสาม แล้วก็องุ่น มะม่วง
พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่อะคะ
ตรงนี้เหรอสี่สิบหกไร่แต่ยังปลูกไม่หมดเนาะ
ค่ะ สี่สิบหกไร่ ค่ะ ในส่วนของการเก็บเกี่ยวผลผลิตอะค่ะ คุณลุงจะเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนไหนคะ
เอ่อถ้าเป็นฤดูกาลก็อยู่ที่เอ่อ ปลายเดือนธันวามกรากุมภา มีนาต้นต้นเดือนอยู่ประมาณนี้
อืมประมาณช่วงมีนาก็จะหมดแล้วใช่ไหมคะได้ข่าวว่าตรงนี้
อ่า
ส่วนข้างในอะค่ะ จะมีการทำสาวด้วย ได้ลองทำสาวด้วย
เอ่อทำสาวไปแล้วจากการทำสาวไปแล้วก็ประมาณ แปดเดือน
แปดเดือน
เดือนที่เก้าเดือนที่สิบประมาณนั้นก็คือสิงหากันยา
อ๋อ ก็คือจะได้ผลผลิต
จะได้ เก็บผลอีกครั้งหนึ่ง
อืม เป็นการเป็นเพิ่งทำสาวครั้งแรกนะคะ
อ่า
ค่ะ แล้วต้องถามก่อนว่า อ่า ผลผลิตอะค่ะ ที่ขายจำหน่ายเนี้ยโลละเท่าไหร่คะพุทรา
โลละหนึ่งร้อยบาท
โลละหนึ่งร้อยบาท ก็คือเป็นคะเลยใช่ไหมคะ
มันก็คัดลูกเล็กทิ้งจริงๆไม่ให้กิโลละไม่ให้เกินสิบสองลูก
อืม
อยู่ที่ประมาณสองลูกถ้าเป็น ลูกใหญ่ก็ประมาณสิบลูก
ลูก แล้วในส่วนของการตลาดนี่ค่ะของเราเนี่ยเราจำหน่ายที่ไหนบ้างคะ
จำหน่ายที่บ้านอย่างเดียว
ที่บ้านอย่างเดียวมีหน้าเพจไหมเอ่ย
ที่ที่ที่สวน
ที่สวนอย่างเดียวแล้วมีหน้าเพจไหมคะพี่ป๊อป
อ่า
มีครับผม
มีชื่อชื่อเพจอะไรคะ
เพจ เพลงเราก็คือชื่อสวนทรายเงินพนัสนิคมชลบุรีครับผม
สวนทรายเงินมีในเพจ Facebook เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูจะลงลิงก์ข้างล่างให้นะคะเป็นแปะเพจให้
ครับผมใช่ครับผม
แล้วถ้าสมมุติว่าแบบมีเกษตรกรที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจแบบอยากทดลองปลูกที่บ้านเขาแล้วแบบเกิดปัญหาแบบนี้สามารถเข้ามาสอบถาม
ได้
ที่สวนทรายเงินของลุงเล้งได้ไหมครับ
ได้ตลอด
ได้เนาะติดต่อ
ได้
ฮะ
ได้ทางไหนทางเพจเดี๋ยวผมจะปักเพจไว้ด้านล่างนี้นะ
ฮะ ฮะฮะ
อ่าถ้า
ทั้งเพจทั้ง
ก็ทั้ง
มีปัญหา
เบอร์โทร
เพจ
อะไรหรือว่า
เลยนะคะ
ฮะ
สนใจผลผลิตก็สามารถติดต่อเพจสวนอะไรนะครับพี่ป๊อป
สวนทรายเงินพนัสนิคมชลบุรีครับผม
อ่าติดต่อมาได้เลยครับผม
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณลุงเล้งและก็พี่ป๊อปมากนะคะที่พาพวกเราสองคนชมสวนพุทราแล้วก็ฝรั่งแล้วก็มะม่วงนะคะค่ะวันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะก็ขอลาไปก่อนยังไงก็ขอฝากอ่าของดีของอร่อยพนัสนิคมด้วยนะคะสวนพุทราสวนทรายเงินค่ะตำบลนาเลิกค่ะค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย